สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld การกลายพันธุ์หรือ mutation ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นกับสารพันธุกรรม ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงลักษณะที่แสดงออก ซึ่งอาจจะเป็นรูปร่าง ลักษณะ หรือว่าพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่เกิดการกลายพันธุ์เหล่านั้นจะเปลี่ยนไป และในวันนี้นะคะแอดจะพาไปพบกับเหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆในโลก ที่ผลจากการกลายพันธุ์ทำให้พวกมันเกิดมามีรูปร่างหน้าตาที่ผิดแผกไปจากพวก จนดูคล้ายกับเป็นสัตว์ประหลาดไม่มีผิดเลยล่ะค่ะ ลองไปชมกันดูนะคะว่าพวกมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหน และจะกลายพันธุ์ในรูปแบบใดกันบ้างค่ะ หมึกสาย เจ้าหมึกนะคะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีความเฉลียวฉลาดที่สุดในโลก อย่างเจ้าหมึกสายเหล่านี้ โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะมีจำนวนหนวดทั้งหมด 8 เส้นด้วยกัน แต่สำหรับหมึกสายนะคะที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เรียกว่าแฮกซาพัสมันนะคะถูกพบเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงปีคริสตศักราช 2008 ซึ่งเจ้าหมึกตัวนี้มีหนวดเพียงแค่ 6 เส้นเท่านั้นเองล่ะค่ะ ซึ่งมันนะคะได้ถูกตั้งชื่อว่าเฮนรี่ โดยถูกจับได้บริเวณพื้นที่นอกชายฝั่งเวลส์ของประเทศอังกฤษ และหลังจากนั้นนะคะก็มีคนจับได้อีกหนึ่งตัวที่ประเทศกรีกเมื่อช่วงปีคริสตศักราช 2013 แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าพวกเขาได้พบกับหมึกพิเศษที่หาได้ยากมาครอบครอง พวกเขานะคะก็เลยจัดการนำมันไปทำเป็นอาหารมื้อเด็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าโชคร้ายของเจ้าหมึกตัวนั้นจริงๆนะคะ แพะนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มี4ขา ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นการกลายพันธุ์ของแพะในลักษณะต่างๆกันมาเยอะแล้ว แต่สำหรับเจ้าบิลลี่ ลูกแพะ8ขาที่ถือกำเนิดจากฟาร์มแห่งหนึ่งในประเทศโครเอเชียตัวนี้ มันนะคะถือได้ว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่หาได้ยาก เพราะทางด้านสัตวแพทย์นะคะเชื่อว่ามันเกิดจากการที่แม่แพะให้กำเนิดลูกแฝด แต่ถ้าว่าแฝดตัวหนึ่งได้ดูดซึมแฝดอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่พัฒนา ในขณะที่พวกมันยังอยู่ในท้องแม่จนทำให้มันนะคะเกิดมากลายเป็นแพะ8ขาและมี2เพศในตัวเดียวกัน อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพวกเขานะคะก็ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าออกทูโกสซึ่งเป็นศัพท์นะคะที่มาจากหมึกสายบวกกับแพะ ซึ่งโดยปกติแล้วลูกแพะที่เกิดมาในลักษณะนี้จะอยู่รอดได้ไม่เกิน1สัปดาห์ แต่ถ้าว่าสำหรับเจ้าออกทูโกสแล้วมันนะคะกลับมีอายุยืนได้เกือบ3ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ แมว แม้ว่าน้องเหมียวนะคะจะเกิดมาพร้อมความน่ารักจนทำให้ใครหลายคนอดหลงรักพวกมันไม่ได้แต่ถ้าว่ายังมีน้องเหมียวที่เกิดมาอาภัพที่เกิดจากภาวะผิดปกติทางพันธุกรรมที่เรียกกันว่าสควิทเทนที่ทำให้พวกมันนั้นเกิดมามีขาหน้าที่ไร้ซึ่งกระดูกในช่วงที่ต่อลงมาระหว่างข้อต่อกับอุ้งเท้าทำให้มันนะคะมีขาหน้าที่ดูสั้นและก็อ่อนปวกเปียกแบบนี้ล่ะค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเกิดจากการที่พ่อและก็แม่ของแมวนั้นมีสายเลือดที่ใกล้ชิดกันจึงทำให้ได้ลูกที่เกิดมามีโอกาสที่จะมีความผิดปกติที่ขาหน้าแบบนี้ล่ะค่ะทางนี้นะคะเจ้าเหมียวที่เป็นโรคสควิทเทนพวกมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดไปตลอดชีวิตซึ่งมันก็คงจะต้องการคนที่รักและพร้อมที่จะดูแลพวกมันได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นแมวที่น่าสงสารจริงๆนะคะ งู rat snake โดยทั่วไปแล้วนะคะงูชนิดนี้จะมีลำตัวที่มีสีดำและมีท้องสีขาวแต่สำหรับงู rat snake ที่มีชื่อว่าวีตัวนี้มันเป็นงูที่มีสีเผือกซึ่งผิดแผกจากงู rat snake ทั่วๆไปและนอกจากนี้พวกมันยังมีความพิเศษตรงที่มันนะคะยังมีสองหัวซึ่งเป็นลักษณะของงูที่เรียกกันว่า bicephaly ซึ่งพบเจอได้ยากมากโดยจะเกิดขึ้นนะคะระหว่างพัฒนาการของตัวอ่อนแฝดแท้แต่ไม่สามารถที่จะแยกตัวจึงทำให้มันนั้นกลายเป็นงูสองหัวในร่างเดียวแถมบางตัวนะคะก็ยังมีสองเพศอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะแต่ถ้าจะให้ยึดสุภาษิตที่ว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวก็คงจะใช้ไม่ได้กับสัตว์เหล่านี้หรอกนะคะเพราะพวกมันใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและยิ่งกว่ามีหัวเดียวซะด้วยซ้ำไปช่างน่าสงสารจริงๆนะคะ กบ แม้ว่าภาวะการกลายพันธุ์ของกบจะไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนแต่สำหรับกบ3หัวเนี่ยเป็นอะไรที่พบเจอได้ยากมากเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งได้มีการพบกบกลายพันธุ์นะคะที่มี3หัวและมี6ขาในสวนของ Green Umbrella Nursery เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ซึ่งถูกพบนะคะโดยนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเด็กเข้าใจว่ามันเป็นกบ3ตัวที่กำลังกอดกันอยู่แต่แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อมันกลายเป็นกบตัวเดียวกันซึ่งคาดว่าการกลายพันธุ์ของกบตัวนี้อาจจะเกิดจากการที่พวกมันได้รับสารเคมีที่เกิดจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งอยู่ห่างออกไปนะคะจากจุดที่พบกบไปประมาณ19กิโลเมตรนั่นเองล่ะค่ะ แมว ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะเห็นภาวะผิดปกติทางพันธุกรรมที่เรียกกันว่าสควิทเทนหรือว่าน้องเหมียวจิงโจ้กันมาแล้วและนี่นะคะก็คือเจ้าแฟรงเคนหลุยซึ่งเกิดมาด้วยภาวะผิดปกติที่เรียกกันว่าโรคไดโปรโซปุสซึ่งถือได้ว่าเป็นกรณีนะคะที่หาได้ยากมากที่สุดที่สิ่งมีชีวิต2ตัวจะมีชีวิตอยู่ด้วยกัน2หน้าภายใต้กะโหลกอันเดียวกัน ซึ่งดวงตานะคะที่อยู่ตรงกลางนั้นไม่สามารถที่จะใช้การได้ นอกจากนี้ปากของมันนะคะก็ใช้การได้เพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นเอง แม้ว่ามันจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่ด้วยความรักและความห่วงใยจากผู้เป็นเจ้าของที่ได้ดูแลนะคะ มันเป็นอย่างดี จึงทำให้เจ้าแฟรงเคนหลุยสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 15 ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ หมู ถ้าจะพูดถึงหมูที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ที่ทำให้มันนะคะ เกิดมามีรูปร่างที่แปลกประหลาด หลายคนนะคะ คงจะเคยเห็นเจ้าหมูที่เกิดมามีสองหน้า ที่เคยเป็นข่าวกันใช่ไหมคะ ซึ่งหมูเหล่านี้นะคะ เกิดจากการแบ่งเซลล์ที่ทำได้ไม่ดี ตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ในท้อง จึงทำให้มันนะคะ เกิดมามีร่างกายที่ผิดปกติอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ หมูที่เกิดมาจะมีสองหน้า แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับแมวสองหน้าซึ่งส่วนใหญ่นะคะ พวกมันจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 วัน แต่ก็มีบ้างบางตัวนะคะ ที่มันสามารถมีอายุยืนได้เป็นเดือนเลยล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือได้ว่าเป็นความบกพร่องทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นได้ยาก ทั้งในสัตว์เองหรือว่ามนุษย์ก็เช่นกันนะคะ ปลา โดยทั่วไปแล้ว เราอาจจะเห็นปลาที่มีการกลายพันธุ์ได้น้อยมาก เพราะพวกมันนะคะ มักจะอ่อนแอแล้วก็ตายไปซะก่อน ที่มนุษย์จะได้เห็นมันซะอีก แต่ทว่าที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ได้มีการค้นพบซากโลมาสองหัวเป็นครั้งแรกของโลก โดยหัวทั้งสองของลูกโลมาตัวนี้แยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นความผิดปกตินะคะ ที่เกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะแค่การตั้งท้องลูกแฝดธรรมดาในโลมานั้น ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเพียงร้อยละ 0.5% เท่านั้นเองและหลังจากนั้นมานะคะ ก็ได้มีคนพบซากโลมาสองหัวที่ตุรกี ซึ่งไม่เพียงแค่โลมาเท่านั้นนะคะ ยังมีการค้นพบฉลามสองหัว แล้วก็วาฬสองหัวที่เรียกได้ว่าหายากไม่แพ้กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แทนที่เห็นแล้วจะดีใจว่าได้เจอสัตว์แปลก แอดรู้สึกว่าพวกมันช่างน่าสงสารจริงๆนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ